พิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาครั้งที่ 2 ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2558 เพื่อถวายเป็นอาจริยบูชาแด่พระราชญาณวิสุทธิโสภณ หรือหลวงปู่ท่อนญาณธโร เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ 87 ปี ณ วัดป่ามณีกาญจน์ ตำบลศาลากลาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา เวลาประมาณ 19 นาฬิกา นำโดยพระครูวิโรจน์ธรรมาจารย์ หรือหลวงปู่บุญเรืองกิติปุญโญ เจ้าอาวาสวัดภูมุต ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่บุญมาคัมภีร์ธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าศรีพนมประชาคม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พระครูภาวนาสุทธาจารย์ หรือหลวงปู่สาครธรรมาวุโธ ประธานสงฆ์วัดป่ามณีกาญจน์ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี พระครูเขมากรวิสุทธิ์ หรือหลวงปู่มงคลสิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดป่าโป่งกระทิง ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี และพระอาจารย์อำนวยจิตสังวโร เจ้าอาวาสวัดป่ามณีกาญจน์ พร้อมทั้งพระภิกษุสามเณรสายพระป่ากรรมฐาน แม่ชีและอุบาสกอุบาสิกา ต่างพร้อมใจกันสวดเจริญพระพุทธมนต์และเจริญมุทิตาจิตสการะ พระราชญาณวิสุทธิโสภณ หรือหลวงปู่ท่อนญาณธโร เจ้าอาวาสวัดศรีอภัยวัน ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย ในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ 87 ปี เพื่อถวายเป็นกุศลให้หลวงปู่ท่อนญาณธโร มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง โดยการสวดเจริญพระพุทธมนต์หรือการสวดพระปริตรนั้น เป็นการสวดมนต์อย่างหนึ่ง ที่ทำให้ผู้สวดน้อมรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ การสวดมนต์มีอานิสงส์มากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์มีคุณอย่างไร ซึ่งบทสวดเจริญพระพุทธมนต์ที่พุทธบริษัทได้สวดมนต์ถวายเป็นอาจริยบูชาแด่หลวงปู่ท่อนญาณธโร มีทั้งหมด 19 บท อาทิ บทปฏิจจสมุปปาทปาฐะ บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บทอังคุลิมาลปริต บทโพชฌังคปริต บทชัยมงคลคาถา บทอิมัสมิงมงคลจักรวาล บทเทวตาอายุโยชนะคาถา เป็นต้น ซึ่งการสวดเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ เป็นการน้อมถวายบุญกุศลให้แด่พระราชญาณวิสุทธิโสภณ หรือหลวงปู่ท่อนญาณธโร ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาว อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้แก่ลูกศิษย์ที่มีความเคารพศรัทธาในพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ากรรมฐาน ต่อมาหลวงปู่บุญมาคัมภีร์ธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าศรีพนมประชาคม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร และพระอาจารย์มณีสุมโน เจ้าอาวาสวัดสวนป่าสิริทโร อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาให้แก่พระภิกษุสมณเณรแม่ชี อุบาสกและอุบาสิกาเพื่อเป็นธรรมทาน จากนั้นอุบาสกและอุบาสิกาได้ทอดผ้าป่า สมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐบริขารที่วัดศรีอภัยวัน ตำบลนาอ้อ อำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยมีพระราชยานวิสุทธิโสพลเป็นเจ้าอาวาส โดยวัตถุประสงค์ในการสร้างพระมหาเจดีย์เพื่อเป็นศาสนสถานให้พุทธศาสนิกชนได้เจริญศรัทธาสักการะบูชา และเก็บรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุอัฐิธาตุของพระอริยสงฆ์ตลอดจนคติธรรมคำสอนอัฐบริขาร รวมทั้งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและรูปเหมือนขนาดเท่าคนจริงของพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานทั้งหมด 10 องค์คือ 1. พระอุบาลีคุณูประมาจารย์ หรือหลวงปู่จันทร์สิริจันโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร ซึ่งเคยสอนธรรมะให้แก่พระครูวินัยธรหรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 2. พระครูวิเวกพุทธกิจ หรือหลวงปู่เสากันตสีโล วัดเลียบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเคยสอนธรรมะให้แก่พระครูวินัยธรหรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 3. พระครูวินัยธรหรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ 4. หลวงปู่จวนกุลเชษโท วัดเจติยาคีรีวิหาร จังหวัดหนองคาย 5. พระครูญาณทัศสี หรือหลวงปู่คำดีปภาโส วัดถ้ำผาปู่ อำเภอเมืองจังหวัดเลย 6. พระญาณวิสิทธิสมิทธิวีราจารย์ หรือหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา 7. หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย 8. หลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย 9. หลวงปู่ศรีจันทร์วันนาโพ วัดศรีสุทธาวาส จังหวัดเลย และ 10 หลวงปู่สามาอาจุตโต วัดป่าอัมพวัน อำเภอเมือง จังหวัดเลย ซึ่งพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานทั้ง 10 รูปได้มรณภาพไปแล้ว แต่ยังคงไว้ซึ่งคุณูปการปฏิปทาคำสอนและแบบอย่างที่ดีให้แก่พระภิกษุสงฆ์ยึดเป็นแบบอย่าง และประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพ่อแม่ครูอาจารย์สายพระป่ากรรมฐาน โดยยอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์วัดศรีอภัยวันในวันดังกล่าว มียอดจำนวนเงินกว่า 500,000 บาท จากนั้นอุบาสกและอุบาสิการรับพรจากพระสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี